ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้นะฮะก็เหมือนเดิมในทุกๆวันนะครับ ก็เข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็ค เพื่อแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะก็ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการติดตั้งนะฮะแล้วก็อาจจะเกิดจากวางไม่ตรง center หรือว่าปลักเกณฑ์กันกลิ่นเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอเป็นการเป็นตัวเชื่อมช่องว่างทำให้เกิดช่องแล้วกลิ่นออกมานะครับซึ่งชักโครกเป็นของคอตโต้ชิ้นเดียวระบบ wash down ประหยัดน้ำสามลิตรกับหกลิตรนะฮะ คราบยาแนวสีขาวด้วยอาจจะรั่วขอบด้วยนะเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการรื้อชักโครกออกมาแล้วผมจะพามาดูนะครับสาเหตุทำให้เกิดปัญหากลิ่นมันเกิดจากอะไรนะแล้วเราจะแก้ปัญหานี้เนี่ยให้มันจบถาวรยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะซึ่ง เป็นบ้านสร้างใหม่เข้าอยู่นะมีลูกค้าบอกว่า แก้ไปแล้วสองรอบนะแก้เสร็จก็ไม่หายนะคืออาจจะไม่หนักเหมือนตอนแรกดีขึ้นแต่ไม่หายแบบถาวรก็ชัดเจนนะครับว่าอาจจะเกิดจากการประกอบติดตั้งที่ช่างเนี่ยเขาอาจจะขาดเทคนิคขาดประสบการณ์นะในการรื้อถอนติดตั้งจึงไม่จบแบบถาวรระยะยาวเดี๋ยวเราจะรื้อออกมาผมจะพามาดูว่ามันเกิดจากอะไรแล้วจะแก้ยังไงเดี๋ยวรอดูกันครับ ครับก็รื้อชักโครกออกมานะชัดเจนว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากการติดตั้งไม่ พูดง่ายๆช่างขาดประสบการณ์ในงานติดตั้งแล้วก็ระยะไม่ได้ สามสิบจุดห้า ระยะท่อทิ้งเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบแปดเซนครึ่งถึงยี่สิบเก้าเซนหายไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะแล้วก็วางลงไปเนี่ยมันทำให้ประเกณฑ์ไม่มีประสิทธิภาพในการปิดช่องว่างเพราะว่าเนี่ยเขา ปาดกระเบื้องเห็นไหมปาด ปาดปาดพื้นเพื่อให้ตัวเนี้ยมันฝังลงไปเสมอ ปลายกระเบื้องมันจึงทำให้มันไม่หนาพอมันก็เลยมีช่องว่างแล้วก็ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยสาเหตุ อ่าถ้าเป็นแบบนี้มีความเสี่ยงสูงที่น้ำมันจะรั่วผ่านพวกนี้ สะสมลงไปชั้นล่างนะนี่แหละคือสาเหตุทำให้เกิดปัญหากลิ่นนะฮะแล้วก็ อันเนี้ย การแก้หน้างานรอบแรกนะรอบแรกทำไว้แบบนี้ช่วยเอาถุงมือมาหน่อยรอบแรกรอบแรกตัดกระเบื้องทำไว้แบบนี้ส่วนอันนี้รอบที่สอง รอบที่สองรอบแรกทำแบบนั้นรอบที่สองนี่ เอาขี้ผึ้งมาใส่นะขี้ผึ้งหนาๆเนี่ยมาใส่นะแล้วก็เอาไปวางทับกับไอ้ ปากเกณฑ์อันแรกนะตอนวางเนี่ย อ่าอาจจะวางไม่ตรงด้วยอันนี้มันจะขี่เห็นไหมพอมันขี่เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าเห็นไหมฝั่งเนี้ยทับฝั่งเนี้ยโล่งนะพอวางไม่ตรงเสร็จมันก็ อ่ามีช่องว่างมันไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอเป็นการเชื่อมมันจึงทำให้เกิดปัญหากลิ่นนี่คือสาเหตุหลักนะแก้สองรอบไม่จบคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าเพื่อให้จบปัญหานี้ได้แบบ ถาวรในระยะยาวสิ่งที่เราจะทำก็ต้องทำการแก้ไขหน้างานให้มันได้ระยะมาตรฐาน สามสิบจุดห้า ก่อน คือผ่าสกัดพื้นเพิ่มใส่ท่อเยื้องพิเศษนะแล้วก็ทำกันซึมตรงรอยผ่ารอยสกัดแล้วก็ทำการใส่ประเก็นกันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่อันเก่าเคลียร์ออกให้หมดใส่ประเก็นอันใหม่วางให้ตรง center นะก็จบปัญหากลิ่นแบบถาวรระยะยาวแน่นอนนะครับโอเคนี่คือสาเหตุ ทำให้เกิดปัญหากลิ่นแล้วก็แนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาเดี๋ยวเราจะเคลียร์หน้างานแล้วก็ทำหน้างานให้ไม่ได้มาตรฐานก็ติดตั้งกลับก็จบแน่นอนนะครับก็ท่านใดที่เจอปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะครับ ให้สันนิษฐานไว้เลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดได้เลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นมาจากชักโครกนะครับที่เกิดจาก การติดตั้งไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการช่างติดตั้งขาดเทคนิคขาดความรู้และขาดประสบการณ์ในงานติดตั้งมันจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นและอีกที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือระยะหรือว่าการเตรียมหน้างานเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานแล้วไม่มีการแก้ไขจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นเพราะฉะนั้นนะฮะท่านใดเจอปัญหานี้ พยายามหาช่างที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์เฉพาะด้านนี้นะเข้าไปรื้อตรวจเช็คแก้ไขนะรื้อรอบเดียวช่างเก่งๆมีประสบการณ์มีความรู้มีความเข้าใจ เข้าไปดำเนินงานรอบเดียวเสียตังค์รอบเดียวจบถาวรครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นช่างส้วมในตำนานก็ได้นะช่างหลายๆท่านที่มีความรู้มีความเก่งมีประสบการณ์มีเยอะแยะขึ้นอยู่กับว่า ท่านพึงพอใจ คนไหนมากกว่ากันแค่นั้นก็แต่ว่าถ้ามาจ้างเราก็จบแน่นอนนะแต่ว่าก็จ้างผมได้ เพราะว่าภาระหนี้สินผมมันเยอะนะผมกล้าพูดเลยว่าจบถาวรแน่นอนนะครับโอเคสวยงามจบครับ